อันนั้นก็อยากกินอุ้ย
ไป
โอ้ขอกินคนละชิ้นได้ไหม ไม่มีอะไรไม่มีอะไรถามแบบ ไม่มี
จริงๆอ่ะขโมยมาเลย
ไม่ได้ขโมย
ขโมย
ตองติงโชว์
ไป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 
โอ้ไปไหนแม่วิ่งตามเหนื่อยนะเนี่ยลูก
โอ้ยก็จะมาซื้อของที่เซเว่นไงแม่อยากกินของเซเว่น
อยากไปตลาดอยู่แล้วอะ
ไม่เอา
แล้วมีตังค์เหรอ
นี่ไงหนูมีเงินที่แม่ให้ไว้แล้วก็เก็บไว้แล้วก็นี่ค่ะเห็นไหมมีคนละร้อย
จริงด้วยนี่
ไหน
โอ้แม่น้อง
ไหนดูสิ
ไม่มี
อ้าว
ก็น้องอะแม่ใช้เงินไม่ค่อยประหยัดเลยอยากได้อะไรก็ซื้ออย่างเดียวเลยไม่เก็บเงินแบบพวกพี่อะจริงอะเห็นอะไรก็กวาดซื้อหมดเลย ไม่ประหยัดเลย
งั้นอองตองกับยาย่าเข้าไปซื้อของ เย้ อิงติงอดเพราะแม่ก็ไม่ได้กระเป๋าตังค์มาเลย
ว้าว
ไปกันโอเคหนูต้องไปนั่งรอตรงนู้นไป
กินอะไรดีอ่ะอันนี้ลองอันนี้ไหมแล้วดูลองนี่ลองได้เขาเลย
อุ้ยอันนั้นก็อยากกินอุ้ย อันนี้ก็อยากกินอุ้ย อันนั้นก็อยากได้อ่ะ โอ้มีอะไรให้ซื้อบ้างไหมเนี่ยสูงบาทเนี่ย
นี่มาแล้ว
โอ้ทำไมนานจังอ่ะ
ไม่นานเลยแป๊บเดียวเนี่ยเป็นไงพี่อะประหยัดแล้วก็ใช้เงินเป็นก็เลยได้ซื้อขนม
โอ้ยติงไม่ให้ยา
ปอย
อุ้ยลองต้องดูร้านนั้นดิน่ากินมากร้านนั้นน่ากิน
อย่าหยุดติงไม่เก็บเงินเองแล้วก็มาแย่งของคนอื่นไม่ได้อะ
ไม่ดีเลยนะจริงๆนิสัยไม่ดี
ไปเราขึ้นรถกลับไปกิน
ใช่
กินที่บ้านดีกว่าไม่ต้อง
นี่ย่าแกะกินขนมกัน
ของไอ้คืนนี้
เขาแกะไม่ออก พี่ประหยัดพี่ก็เลยได้กินขนมเห็นไหม
ใช่จริงอ่ะไม่ประหยัดกินที่โรงเรียนหมดแล้วก็
อร่อยจังเลยรสนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ตัวเองไม่ประหยัดไม่ได้กินเลย
ขอกินชิ้นหนึ่งได้ไหม
ไม่ประหยัด
ไม่ได้
ขอกินคนละชิ้นได้ไหม
สดชื่น ไม่มีไว้ไว้
ขอกินหน่อย
ให้กินที่นึงก็ได้
ติงอ่ะ
แต่ว่าต้องประหยัดนะ
ประหยัดแน่นอน
เชื่อใจได้ไหมเนี่ย
ติงครั้งหน้าติงต้องประหยัดด้วยนะถ้าติงอยากมาซื้อของที่เซเว่นอ่ะ
ใช่พวกพี่จะไม่แบ่งให้นะรอบที่หลังอ่ะ
รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะที่พี่จะแบ่งให้
ใช่ไม่แบ่งให้เรา
อะไรเนี่ย
เรื่องแบ่ง
แม่ล่ะ
แม่ไปบ้านอากาย
เอ้าแล้วทำไมไม่มาอยู่ตรงนี้อ่ะ
เอ้ามากินขนมไง
แม่ไปบ้านละกาย
ไปไหน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่ะ
บอกเฉยๆ
เดี๋ยวติงไปอาบน้ำก่อนนะติงรู้สึกเหงื่อติงเยอะมากเลยอ่ะ
โอเคโอเค
กินให้หมดก่อน เร็วๆ
เวอร์
เออไปอาบน้ำเลยไปอาบน้ำเลย
มาหาสิ เดี๋ยวเช็คก่อนแม่อยู่ไหมแม่ แม่ โอเคแม่ไม่อยู่ ดูสิ อะไรเนี่ยมีแต่เครื่องปฐมพยาบาล เตารีด กระปุกออมสินไหนดูสิมีตังค์อยู่ด้านในหรือเปล่า ไม่มี อุ้ยหอยสัง หอยสังอยู่หรือเปล่า หอยสังมีตังไหม ไม่มี อะไรเนี่ย โอ๊ยไปหาเตียงบ้างดีกว่าเผื่อจะมี 1 2 3เฮ้ยอ้าวไม่มี ไหนดูตรงนี้สิ เฮ้ย ไม่มี ไม่มีหรือจะอยู่ในปลอกหมอนนะ เออตรงนี้ อุ๊ยอ่ะไม่มีอีก
อ่ะยาย่ามาบ้านปายุเหรอ
ค่ะ
แล้วอิงติงล่ะลูก
น้องขึ้นไปอาบน้ำด้านบนแม่
ใช่ค่ะไปอยู่
เดี๋ยวแม่ขึ้นไปดูน้องก่อนนะ
ค่ะ
อิงติงทำอะไรคะ
อ๋อจัดหมอนให้แม่ค่ะ จัดเตียง
เป็นเด็กดี
เสร็จพอดีเลย
เป็นเด็กดีอย่างนี้ต้องให้รางวัลหน่อยละ เท่าไหร่ดีนะ
1,000 บาทค่ะ
100 เดียวพอ100 บาท
ขอบคุณค่ะ เย้
เย้ แม่ลืมเติมน้ำมันพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนใครจะไปกับแม่บ้าง
โน
ไปด้วยค่ะ
อยากไป
ติงไป
เดี๋ยวแม่ลืม แม่ไปปิดปั๊มน้ำก่อนติงมาช่วยแม่ปะ
ค่ะ
เฮ้ยยาเนี่ยเดี๋ยวจะไปปั๊มน้ำมันอ่ะเดี๋ยวไปเซเว่นเขาไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ยเราหยิบตังค์จากกระเป๋าแม่ไหม
ฮะจะดีเหรอ
เออน่ะก็โกหกเอาดิว่าแบบใช้เงินเก็บตัวเองอ่ะ อยากซื้อขนมอ่ะไปขอตังค์เดี๋ยวแม่ก็ให้ตังค์น้อยอ่ะ เอาป่ะ
เอาดิ
เดี๋ยวเขาหยิบ200เดี๋ยวแบ่งให้ย่าเลย
โอเค เอาเลย
ให้ย่าดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ต้นทางให้
ยังไม่มายังไม่มานี่200แล้วเราให้ย่าไป100
เสร็จแล้ว
ไหน
ไหน
คะเราไปปั๊มเฮ้ยเราไปเซเว่นที่ปั๊มน้ำมันกันเลยแม่
ได้เลยไปเลย
ไป แม่กระเป๋าอ่ะ
ลืมกระเป๋าป่ะ
ไปนะแม่
เดิน ไปเลย
ได้เลยอู้ไปเล ย
โอ้เยอะเลย นี่
ตรงนี้น่ากินอ่ะ
ไหนลองอันนี้ไหมลองอันนี้ไหม
อันนี้น่ากินนี้น่ากิน
เพราะว่าอันนี้ก็ได้
อันนี้ดีกว่า
แกะกินขนมกัน
ดูสิน่ากินนะ
เฮ้ย เดี๋ยวติงเอาเงินมาจากไหนซื้อขนมอ่ะ
ก็แม่ให้ติงไง
ฮะ
ติง ขโมยมาปะเนี่ย
ใช่หรอขโมยมาหรือเปล่า
ไม่ได้ขโมยแม่ให้ติงจริง
ไม่เชื่อติงไม่เคยเหลือเงินเก็บ
ไม่เชื่อพี่ว่าอิงติงอ่ะขโมยมาเลย
ไม่ได้ขโมย
แล้วไงไอติงเราจะเอาเงินมาจากไหน
ขโมย ใช
ก็แม่ให้จริ
่ ไม่เชื่อ
งๆ
ไม่เชื่อพี่ไม่มีวันเชื่อ
พี่ฟ้องแม่ปายูแน่
แม่ติงก็จะฟ้องเหมือนกันว่าขโมย
อะไร
ขโมยอะไร
พี่ไม่ได้ขโมย
ไม่เห็นจะขโมยเลยเนาะตอง
พี่อะใช้เงินเก็บพี่
ติงอ่ะ
จริง แม่กับอิงติงเนี่ยเห็นว่าสองคนขโมยกระเป๋าตังค์แม่ไปคนละ100 บาท เงียบๆอย่าเพิ่งไปเฉลยนะว่าแม่เห็น
ค่ะ
แม่จะสอนพี่ยาย่ากับพี่อองตอง
ค่ะ
ใช่ไหม ค่ะ ไป แม่บอกอิงติงเองแหละว่าให้ดูซิว่าพี่ๆเขาจะทำยังไงต่อ
โอ้แม่ก็มันอยากมีเงินซื้อขนมอ่ะ
แปลว่าจริงๆก็น่าจะขโมยด้วยสิคะเพราะจริงๆมีตังค์อะค่ะ
โอ้ใช่
แม่ให้เงินอิงติง100 บาท
อ้าว
เพราะว่าอิงติงช่วยแม่เก็บที่นอนข้างบน
แล้วหนูอ่ะ
ก็หนูไม่ได้ทำอะไรหนูก็ไม่ได้ไงแต่ว่าหนูขโมยเงินแม่ เป็นนิสัยที่ไม่ดีลูก เอาตังค์มาคืนแม่
นี่เป็นขนมใช่ไหม
วันหลังอย่าทำอย่างนี้นะลูก
ค่
แม่
ครั้งนี้แม่ให้อภัย
ะ
แต่การลักขโมยเงินของคนอื่นเนี่ยไม่ดีเด็ดขาดอยากจะกินอยากจะใช้ขอแม่
ค่ะ
แม่ยูหนูขอโทษค่ะ
ต่อไปจะทำอีกไหม
ขอโทษค่ะไม่ทำแล้วค่ะ
ไม่ทำ งั้นหนูคืน5 บาทนะแม่
คืนขนมก็ได้ค่ะ
คลิปนี้เป็นเพียงการแสดงนะคะอองตองกับยาย่าไม่ได้ขโมยเงินนะเป็นการแสดงสอนเด็กๆว่าเวลาอยากได้เงินให้ขอคุณพ่อคุณแม่อย่าหยิบเองโดยพละการเขาถือว่าเป็นการขโมยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วการใช้เงินนะคะแล้วก็ควรใช้เงินอย่างประหยัดด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเงินหายากมากๆเลย
ใช
ใช่
ค่ะ
่
กดไลค์กดแชร์ให้ตองติงโชว์ด้วยนะ
ต้องติงโชว์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย